สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 และสามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาราศี ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วเป็นชาวเมถุนฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และทุกคลิปจะบอกเสมอว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ เรามาดูตำแหน่งแรกคือดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ชาวเมถุนจะมีตำแหน่งดาวพระพุธคือดาวเลข4ไทยค่ะ เป็นดาวประจำตัวตน มาอยู่ในราศีมังกรในภพมรณะ ภพนี้หมายถึงสิ่งเก่าเรื่องเก่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงต่างๆนะคะ พอเขามาอยู่ในภพเรือนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ มีดาวอังคารยกมากุมร่วมได้ตำแหน่งมหาอุด ทีนี้พุธกับอังคารเรียกว่าพุธปากหวานอังคารรับเอาเป็นดาวคู่วิวาทะในภพเรือนมรณะ อาจจะมีเหตุทุกข์เศร้ามีเหตุกับการทะเลาะวิวาทมีเหตุกับการถกเถียง มีเกณฑ์ของคนที่อิจฉาริษยาท่านค่ะแต่เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวอริ อริมรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงอุปสรรคปัญหาจบไป การสอบแข่งขันต่างๆ จะต้องเกิดการต่อสู้การไฟท์นะคะ ก็มีเกณฑ์ของการจะจบปัญหาได้ด้วยตัวท่านเอง แต่ก็ต้องระมัดระวังในจุดข้อเสียของดวงดาวเมื่อเข้ากุมร่วมกัน ดวงดาวแต่ละดวงในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะทีนี้พอเขากุมร่วมกันเขาบ่งบอกถึงจุดที่เกี่ยวกับภาวะอารมณ์ของตัวท่านเองอาจจะส่งผลให้เกิดคำพูดที่ฟังแล้วไม่รื่นหู หรือว่าเกิดคำพูดที่คนอื่นเขาฟังแล้วเขาอาจจะไม่ชอบพอกับตัวท่าน พุธถึงราหูในเรือนการงานก็มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน มีคนติฉินนินทา มีเหตุทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ค่ะ ทีนี้ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย ลาภะมาตกมรณะ มีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องการซ่อมบ้านซ่อมรถ เรื่องของการเดินทางค่ะ แต่หากอยากแก้เคล็ดนะคะ ก็อาจจะเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวปรับปรุงเปลี่ยนบุคลิกตัวเองใหม่ คำพูดคำจาก็พยายามปรับตัวเองนะคะ อะไรที่เป็นเหตุของการปะทะเกิดเหตุของความทุกข์ความเศร้า หรือไม่พอใจกันได้ก็งดเว้นไปโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน หรือว่าเหตุที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ เพราะอาจจะมีใครบางคนแอบอิจฉาริษยาจะเป็นคู่แข่งของท่านก็ได้ค่ะ แอบใส่ไฟใส่ความให้เจ้านายมองท่านในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าต้องไปดูดาวด้วยว่าในแต่ละรอบปีนั้นดาวดวงใดได้จรมาเป็นกาลกินีจรนะคะ หากเป็นตำแหน่งดาวพระพุธแสดงว่าสิ่งต่างๆก็จะยากขึ้นสำหรับตัวท่าน แล้วก็มีเกณฑ์ชะตาของการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ หูคอจมูกต่างๆเหล่านี้ โรคที่มากับลมก็ต้องดูแลเป็นพิเศษกันด้วยนะคะสำหรับใครที่มีการเดินทางบ่อยๆ เพราะว่าช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ของการได้เดินทางนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ทีนี้ในภพเรือนมรณะนะคะเขายังมีดาวที่กุมร่วมด้วย คือดาวอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 13 อาทิตย์และพุธเป็นดาวคู่สติปัญญา เป็นดาวคู่วางแผน อาจจะมีการวางแผนของการเดินทางไกล มีการวางแผนในการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ หรือว่าซื้อสินทรัพย์ก็ได้นะคะ เกณฑ์ชะตาต่างๆเหล่านี้จะทำให้ปัญหาที่ท่านได้พบเจอ หรือเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะต่างๆ มีการเคลียร์เรื่องราวนั้นๆได้เพียงแต่ต้องระมัดระวังเพราะจุดนี้อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนศาสชะ ศาสชะมรณะมีเหตุให้ทุกข์ใจกับเรื่องคำพูด มีเหตุกับคนที่พูดจาแล้วผิดคำพูดกับท่านไป ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ก็มีเกณฑ์กับการพบเจอเพื่อนเก่าๆที่ดี พบเจอเพื่อนที่มาจากแดนไกล มาช่วยส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าร่วมกันวางแผนบางอย่างนะคะในดวงชะตาก็มีทั้งดีทั้งเสียปะปนกันไปนั่นเองค่ะ ทีนี้พอ 13 กุมภาดาวศุกร์เขายกมากุมร่วมในภพมรณะ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นเทวีโชค ศุกร์เป็นเจ้าเรือน ปุตตะ ปุตตะมรณะหมายถึงลูกน้องเก่าหรือว่าการลงทุนที่เป็นโปรเจกต์เก่าๆนะคะ ปุตตะในที่นี้อาจจะหมายถึงอะไรที่เป็นไอเดียต่างๆ หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรือหมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่เมื่อมาตกอยู่ในภพมรณะก็อาจจะต้องระมัดระวังใครที่ชอบกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากรวยหวยรวยเบอร์นะคะ ก็เล่นแบบเล็กๆได้ค่ะ เพราะว่ามาตกอยู่ในทุสถานภพอย่างนี้ ถึงแม้จะได้ตำแหน่งเทวีโชคก็ตาม ก็มีเกณฑ์กับการได้โชคลาภ แต่ก็เสียด้วยเช่นกัน เพราะดวงดาวก็มีทั้งดีทั้งเสียที่ปะปนกันไปนั่นเองค่ะ แล้วศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศมรณะหมายถึง อะไรต่างๆที่เป็นความเสียหายได้จบสิ้นไปแล้วนะคะ หรือว่าท่านอาจจะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ เพราะถือว่าดาวภพเสียมาอยู่ในภพเสียด้วยกัน ก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เคลียร์ได้ แล้วก็ยังมีแอบแฝงด้วยโชคลาภที่อาจจะได้มา แต่อาจจะเป็นลักษณะของทุกขลาภก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูเจ้าเรือนเขาค่ะ เจ้าเรือนภพมรณะ มรณะสุภะในที่นี้ต้องบอกว่า ระวังเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยไข้นะคะ แต่ก็จะเกิดการรักษาที่ถูกต้องได้ เสาเรือนนี้อยู่ในบ้านของดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นเกษตรเรือนสอง อยู่ในภพสุภะแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ถึงบอกว่าลุกขึ้นมาเปลี่ยนบุคลิกตัวเอง หรือบางคนอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จทั้งสิ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ แต่หากท่านใดผูกลัคนาแล้ว มีตำแหน่งดาวพระเสาร์ที่ได้ตำแหน่งกาลกินีจร แสดงว่าช่วงระยะรอบปีนั้น จะไม่ค่อยมีเรื่องของคนช่วยเหลือนะคะหรือว่าอาจจะมีความทุกข์ใจบางอย่างอาจจะมีสิ่งที่ล่าช้าไปในเรื่องของความสำเร็จที่ท่านตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะบางคนก็จะเป็นลักษณะของความเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าเสาร์ก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์อาทิตย์มากุมร่วมได้คู่ธาตุไฟอาทิตย์ได้ตำแหน่งประเกษตร มากุมร่วมกันแบบนี้แสดงว่า อาจจะมีการทำงานเป็นทีมการร่วมคิดร่วมทำช่วงนี้ต้องบอกว่าพอดาวได้ตำแหน่งประมาเป็นพลังคู่ธาตุไฟต้องอิงการทำงานเป็นกลุ่มเข้าไว้นะคะ มีเกณฑ์กับโปรเจกต์เก่าๆเจ้านายเก่าหรือมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเนื่องจากเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะในที่นี้ก็จะแปลความหมายของคำว่ามรณะไปได้ค่อนข้างกว้างนั่นเองค่ะหรือใครที่เป็นมิตรเก่ากับท่าน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพบเจอกันแล้วทำบางสิ่งบางอย่างทำการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งดีๆบางคนมีเกณฑ์ของการโยกย้ายแล้วประสบความสำเร็จด้วยเพราะเขาโยกถึงกับพฤหัสถึงดาวพระเกตด้วยก็แสดงว่าเกณฑ์ของการได้ตำแหน่งต่างๆยังคงมีอยู่ค่ะเกณฑ์ของการได้รับการผลักดันจากมิตรสหายเพื่อนฝูงต่างๆแต่ต้องพยายามพูดจาให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะแต่ก็มองว่าช่วงระยะเวลา หลังจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์พอดาวพระพุธเข้ามากุมร่วมเกิดเป็นดาวคู่สมพลกับดาวพระเสาร์ ดาวพระพุธอยู่ในราศีกุมภพสุภะได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าเทวีโชคและจุลจักร ท่านจะใช้ทักษะในการสื่อสารได้ดีบางคนมีเกณฑ์กับการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่บางคนมีเกณฑ์กับการได้พบเจอเพื่อนนะคะได้พบเจอมิตรภาพดีๆได้มีการพูดคุยกันเรื่องของการขยับขยายการงานหรือใครที่มีการทำการงานแบบร่วมกันค้ามีเกณฑ์ของการได้เริ่มทำในช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าพอหลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะสิ่งต่างๆจะขยับตัวดีขึ้นค่ะดาวพระพุธมีการโคจรเดินเสริฐในทางโหราศาสตร์คือดาวมีการโคจรเดินเร็วแสดงว่าช่วงระยะนี้สิ่งที่ท่านโฟกัสท่านตั้งเป้ามุ่งเป้าหมายไปแล้วก็ไปแบบก้าวกระโดดนะคะหรือบางคนมีเกณฑ์กับการได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยบางคนมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมรดกเงินทองด้วยหรือบางคนมีการเดินทางเป็นทีมกับเพื่อนเดินทางกับเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือว่ามีการไปเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแล้วมีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จทั้งสิ้นเพราะอาทิตย์เขาจะเป็นตำแหน่งประมากุมร่วมกับคู่ธาตุ ดาวพระเสาร์กับดาวพระพุธดาวตัวตนมาร่วมกันก็ได้ตำแหน่งเกษตรเทวีโชคจุลจักรแบบนี้ไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรคะก็ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนแรกเท่านั้นนะคะ1 ถึง 14 ก็ระวังในเรื่องการสื่อสารแต่เป็นลักษณะของการวางแผนบางอย่างแล้วจะก่อเกิดความสำเร็จได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูด้วยว่าใครที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับใดที่เป็นดาวให้โทษกับดาวดวงนั้นหรือไม่ สมมุตินะคะท่านที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวศุกร์ตั้งรับในภพเรือนศาสตร์ชะดาวศุกร์เดิมได้ตำแหน่ง ปทุมเกณฑ์ด้วยเดิมนี้เจ้าชะตามักจะมีคำพูดที่เป็นเสน่ห์ มีความเป็นตัวของตัวเองและมีสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการสื่อสารเป็นคนพูดจาสนุกสนานนะคะแล้วก็มักจะได้พบเจอเพื่อนที่มาจากต่างแดนแดนไกลต่างประเทศแล้วจะดีกว่าในเจ้าชะตานี้แต่พอดาวศุกร์เขาเจอกับดาวพระเสาร์เขาเป็นดาวคู่พลัดพรากคู่จากกัน ดาวเสาร์เป็นดาวมรณะสุภะแสดงว่าระมัดระวังในเรื่องของ การสูญเสียมิตรภาพกับเพื่อนบางคนญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่ในบ้านระวังการสูญเสีย การผิดใจกันหรือว่าการเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้คือต้องดูว่า ดวงชะตารายบุคคลแต่ละคนที่ผูกลัคนาแล้วมาเจอกับดาวที่ให้โทษกันแล้วในรอบปีนั้นจะต้องระวังเรื่องใดค่ะแต่ครึ่งเดือนหลังไปจะมีเรื่องเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขท่านใช้ทักษะในด้านการสื่อสารได้ดีเจรจาอ่อนหวานนุ่มนวลและมีเกณฑ์ของการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมกับผู้ใหญ่กับเจ้านายนะคะโดยเฉพาะเจ้านายฝ่ายชายเพราะว่าเจ้าเรือนสุภาเขามาอยู่ในภพการงานราหูมาอยู่ในภพการงานดาวราหูเป็นลักษณะของความผันผวนแต่ก็ไม่มีดาวอะไรที่โยกถึงกันที่รุนแรงหรือร้ายแรงเพียงแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกถึงกับดาวพุธก็มีเกณฑ์ของการเกิดศัตรูในที่ทำงานมีเกณฑ์ของคนที่อิจฉาริษยาพูดจากับท่านลับหลังในทางไม่ดีต่อหน้าอาจจะพูดจาดีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ต่างๆเหล่านี้ถึงบอกว่าให้ระมัดระวังควบคุมภาวะอารมณ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ และท่านมีเกณฑ์กับการปรับปรุงกับการนำนวัตกรรมต่างๆมาใช้เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูนะคะแต่ดาวพระราหูเป็นดาวที่เวลาให้คุณก็จะให้แบบดาวธาตุลมคือจะให้แบบผันผวนเพราะนั้นระมัดระวังอะไรที่ไม่มีความแน่นอนชัดเจน ต้องดำเนินการต่างๆด้วยเอกสารที่ชัดเจนด้วยสัญญาที่ชัดเจนเพราะก็ยังมีเกณฑ์ช่วงต้นเดือนที่จะโดนหลอกโดนโกงกับเรื่องการทำงานที่อาจจะทำให้ท่านเสียทรัพย์การถูกหลอกกับเรื่องเอกสารสัญญาถึงบอกว่าอ่านให้ดีในเรื่องของสัญญานั่นเองค่ะ แต่ช่วงหลังจากนี้ไปก็ชาวลัคนาราศีเมถุนจะพบเจอกับช่องทางที่ดีได้ เพราะว่าดาวพฤหัสค่ะ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพลาภะผลประโยชน์ลาภผลมิตรภาพ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ท่านปรารถนา คนที่มาช่วยเหลือมิตรภาพจากเพื่อนใหม่ มีเข้ามา ดาวพฤหัสมีการโคจรปกติได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ ราชาโชค และสิงหเกณฑ์ คุ้มโทษคุ้มภัย กุมร่วมกับดาวพระเกตไปจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ แสดงว่าต่อให้ท่านเจอเรื่องร้ายยังไง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรือนชะตา มีสิ่งที่ท่านเคารพนับถือ อาจจะเป็นบรรพบุรุษหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ท่านเคารพนับถือ ค่อนข้างจะออกแนวสายมูนิดนึงนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีเรื่องของการไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการทำบุญทำทานมากขึ้น แล้วจุดนี้ส่งผลดีกับตัวท่านนะคะ เพราะว่าไม่ว่าท่านจะเจอเหตุร้ายแรงยังไง ดาวพฤหัสจะรักษาดวงชะตาของท่าน เขาทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนา มีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังในเรื่องการงาน มีเกณฑ์ได้โยกย้ายในเรื่องของการงาน บางคนมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองหุ้นส่วนชีวิตจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกัน แต่งงานกันก็ได้ หรือว่ามีเกณฑ์ของการออกเรือน การมีบุตรมีลูกได้เลยนะคะ ลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์ของการเจอคู่ร่ำรวยเงินทอง แต่พอดาวคู่ครองมาอยู่ในภพลาภะ ลาภะเป็นปุตตะของปัตตนินะคะ ก็มีเกณฑ์กับการได้พบเจอคู่หลายคน หรือว่ามีเกณฑ์กับตัวเลือกที่มากเกินไประวังจุดนี้ค่ะ พอดาวพระเกตุกุมร่วมเลือกไม่ออกบอกไม่ถูก คนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้ ลักษณะแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นนะคะ พฤหัสเป็นดาวของคุณธรรม เป็นดาวของศีลธรรม เป็นดาวของพระดาวของครู เพราะฉะนั้นดำเนินการทุกอย่างด้วยความถูกต้องและเป็นดาวที่แสดงถึงสติปัญญากฎหมายด้วย อย่าทำอะไรที่หมิ่นเหม่กับเรื่องของกฎหมาย เชื่อว่าชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว สิ่งที่ท่านวางแผนไว้ แพลนเอาไว้ จะมีช่องทางทางออกที่ดี จะพบช่องทางของการลงทุนเพิ่ม มีงานเข้ามาเพิ่มนั่นเองค่ะแล้วก็มีเหตุในเรื่องของการลงทุนแบบดิจิตอลออนไลน์ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบเบื้องหลัง งานที่เกี่ยวกับศาสตร์เฉพาะทาง เกี่ยวข้องกับเรื่องงานกลางคืน งานที่เกี่ยวกับสายสีเทา มีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จทั้งสิ้น แต่ต้องไม่ใช่งานที่ผิดกฎหมายนะคะ สีเทาอาจจะเป็นงานกลางคืน แต่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับงานผิดกฎหมาย อย่างเช่นไปขายยาเสพติด หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้ไม่แนะนำนะคะ ต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปแปลความหมายผิดเป็นว่างานสีเทาแล้วเป็นงานที่ต้องเสี่ยงขนาดกับเอากฎหมายเข้ามาเอี่ยวด้วยไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ งานโซเชียลออนไลน์ก็ได้ เรียกว่างานสายสีเทานะคะ เนื่องจากอยู่เบื้องหลังไม่มีความสว่างมากพออยู่เบื้องหลังก็จะมีอะไรที่มาปกปิดอยู่แล้วทำให้ตัวท่านโดดเด่นมีชื่อเสียงได้นั่นเองค่ะ เราย้อนกลับมาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์กันนะคะ ดาวพระศุกร์ในช่วงวันที่ 1-13 จะยังอยู่ในราศีธนู ทีนี้ศุกร์มาเล็งลัคนาเป็นจุดที่พินทุบาท แต่จะเป็นลักษณะของการรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเจ้าชะตานี้จะตั้งเป้าหมายของชีวิตที่สูงเกินไปทำให้เจ้าชะตามีความรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตัวเองอยากได้ คือได้แล้วแต่อาจจะยังไปไม่สุดลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ และศุกร์เขากุมร่วมกับดาวอังคารค่ะ คู่นี้เป็นดาวคู่มิตรอยู่ในภพปัตตานิ มีเสน่ห์กับคนที่ได้พบเจอ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่ะ มีเสน่ห์กับเรื่องของคำพูดคำจา การตัดสินใจเร็วของท่านส่งผลให้ตัวท่านนั้นได้พบเจอกับเรื่องคนที่เข้ามาสนับสนุนความขยันหมั่นเพียรของท่านส่งผลให้ตัวท่านนั้นได้พบเจอกับทางออก ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย ดาวอังคารเป็นดาวอริ อริปัตตนิก็อาจจะมีปัญหาที่เข้ามาบ้าง แต่เมื่ออยู่กับดาวคู่มิตร ก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากมิตรสหายบางคน จากคู่ค้าหุ้นส่วน เจอปัญหาตรงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไข เจอปัญหาตรงนั้นคนนู้นก็เข้ามาช่วยแก้ไข บางคนคู่ครองคนรักเข้ามาใส่ใจมากขึ้น เข้ามาดูแลมากขึ้น เพียงแต่ลดระดับการตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป ก็จะทำให้ท่านนั้น ไม่ผิดหวังนะคะ ก็หมายถึงว่าสิ่งต่างๆนั้นเกิดจากความรู้สึกของเจ้าชะตาเอง จากการที่ รู้สึกว่าฉันทำอย่างนี้ไปแล้ว แล้วฉันจะต้องได้แบบนี้กลับมาเท่านั้น สิ่งนี้ค่ะ ถ้าท่านเบาลงได้นิดนึง หรือว่าท่านคิดว่าไม่เป็นไร ระดับ1ไม่ได้ ระดับ2ก็ต้องได้ ระดับ3ก็ต้องได้ อาจจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกลับมา ถึงแม้จะไม่ทั้งหมดก็ตามค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพลาภะกุมร่วมเกตมีกิจกรรมร่วมกับคู่ครองคนรักนะคะ ช่วงระยะนี้มีเกณฑ์กับการได้กินได้ดื่มได้เที่ยวมีเกณฑ์ได้ของขวัญบางคนมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่ ซื้อบ้านซื้อรถสร้างเรือนหอ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการพูดคุยกันถึงการที่จะมีบุตรได้สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่แท้ในช่วงระยะนี้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เพราะศุกร์กับอังคารกุมร่วมกันศุกร์อยู่ถึง13อังคารอยู่ถึงวันที่5นะคะ ช่วงต้นเดือนต้องบอกว่าพูดจาเจรจาเสน่ห์มาแรงเกินเบอร์ แต่ก็ต้องควบคุมภาวะอารมณ์จิตใจ เพราะช่วงระยะนี้มองว่าท่านจะใจร้อน อยากจบปัญหาเร็วๆ หรือว่าเหมือนเจอใครเข้ามาแล้วก็อยากจะทำอะไรที่เป็นการวัดใจ แล้วก็ถ้าเธอใช่ก็คือใช่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่า อยากให้ คนที่เราทดสอบนั้น เข้ามาทำอะไรให้เราพึงพอใจทั้งหมด เพราะทุกอย่างมักจะไม่ได้มาทั้งหมดนั่นเองค่ะ มีกิจกรรมที่ทำให้ท่านอารมณ์ร้อนนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเสน่หาในตัวท่านระวังในเรื่องความเสน่ห์แรง อาจจะทำให้ มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ one night stand เกิดขึ้นได้ในช่วงระยะต้นเดือนนะคะ เนื่องจากเสน่ห์แรงเกินเบอร์นั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่แท้ เตรียมตัวในการสละโสด ครองเรือน จะสร้างเรือนหอ จะซื้อบ้าน ซื้อรถ จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของกิจกรรมดีๆ ที่เกี่ยวกับคู่สามารถทำได้ในช่วงระยะนี้ค่ะขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ใครที่อยากรับฟังคลิปดวงชะตาล่วงหน้าสามารถสมัครสมาชิกมาได้นะคะ เข้าไปดูหน้าช่องได้เลยค่ะ จะได้เตรียมตัวกับการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมด้วย สนใจผูกลัคนาส่วนตัวรายละเอียด QR Code ด้านล่าง และดิฉันจัดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร ร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างจะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ อย่าลืมนะคะดิฉันจัดทำคลิปให้แบบละเอียดค่ะ ฝากคนละ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวเมถุนค่ะ สวัสดีค่ะ